สวัสดีครับเอ่อถ้ามีเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยนะครับ อืมวันนี้ผมจะมาเล่น Blox Fruits นะครับ เออถ้าเห็นเออเป็นเสียงแบบนี้คือผม เป็นไรไม่รู้ครับ มันมันเหมือนแบบชอบน้ำมูกไหลตลอดเลยครับ น้ำมูกน้ำมูกนะ น้ำมูกไม่ใช่นะละลูด <laughs> ผมพูดอะไรของผมไม่รู้ วันนี้ผมเนี่ยครับจะมา เออเออ ที่จุดก็นึกคำไม่ออก วันนี้ผมจะมารีวิว skill ผล Love นะครับ ที่เขาเออทำมาใหม่นะครับ ที่แอดแอดมินทำมาแบบ skill ใหม่ โอเค อ่านะ นี่มันก็ lag มากนี่ต่อสู้ครับ ฮาคิ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิว skill เลยนะครับ แต่มันก็ดูเด็ด lag ๆมากเลย มัน lag มากทุกคน โอเค skill แรกนะครับ ไป อ่ะ ต่อมาครับ skill ที่สองโอ้โห ยังไม่ทันพูดเลย lag มาก skill ที่สเอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ เอาอู้อู้อู้อ่าไม่เป็นไรครับทุกคน เอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห อุ้ย lag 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 โอเค ต้องต่อสู้กับเขาก่อน คือมัน lag มากเลยทุกคน มา มาดิ เอาทุกคน ผมขอไปแล้วนะครับ ผมไม่ไหวแล้ว ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย